ป๊าดต้นต้นอันนี้ ต้นนี้หยังนี่วัดน้าแม่ ปูเคอพะสันว่าพี่น้องมึงเนี่ยต้นบักย้อยนั่นโลด เออเออนี่ละต้นอันนี้ละพี่น้องเฮ็ดนั่งล้มนั่งฟ้าเกิดน่ะ ต้นนี้ละจ้าเฮ็ดต้นปูเคอเพิ่นว่า ป๊าดต้นไม้แม่ ต้นปูเคอจังไหนสมัยมีต้นงามๆแต่มึงเนี่ยพี่น้อง นี่ตั้งแต่ต้นงามๆมึงเนี่ย ไม้แก่นเถอะดิพี่น้องเนี่ยแก่นแข็งขนาดนี้นี่ มึงต้นนี่มึงเนี่ย ป๊าด มึงเนี่ย พามาเที่ยวชมป่า มึงเนี่ยต้นไม้งามๆพี่น้องเอ้ยมีต้นใหญ่ๆสะอ่อนคักแท้ เออเอาเอาเหมือนมันมึงนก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 แรง มึงชมวิวเอาพี่น้องจ้ามื้อนี้แดดออก วิวสวยๆงามๆป๊าดต้นไม้ไหมต้นผู้เคย ต้นที่ว่าเห็ดนางฟ้านางลมมันออกล่ะพี่น้อง หลายหลายแม่ต้นใหญ่ๆ เออ เอา ขนนี่หยังนี่ เออขนอันโอ้ขนอัน ขนกวางขนกวางมันโลน ขนกวางโลน เฮ้ยต้นไม้ไหม อืม คักแท้แต่ต้นใหญ่ๆ บ้านเพิ่นสะออนเนาะค่ะเนาะสะออนต้นไม้บ้านเพิ่น เพิ่นล้มพี่น้อง อ่ะ งามบ่ ตัดกันกับต้นท้องฟ้าไหมเนาะ ชมวิวพี่น้อง มื้อนี้มาชมวิวมาเดินป่า นี่ ทางเดินไหมพี่น้อง ธรรมชาติค่ะว่างามบ่ ป้าเขามาตัดต้นไม้ต้น อืม มาเบิ่งกันนะเขาตัดอีหยังต้นอีหยัง อืมเขาจะสัญญาณไว้ยัง มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ วันอาทิตย์ นี่เพิ่นเฮ็ดสัญญาณไว้ สัญญาณการตัดต้นไม้เด้อพี่น้องตัดฟืนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้เห็นบ่ อืม เอ้ยต้นไม้ <laughs> เริ่มตัดฟืนนะพี่น้องตัดฟืนตัดหนานี่ล่ะ เพราะว่าหนานี่เป็นหนาใบไม้มันหล่นเนาะมันตัดง่าย เนี่ยเพิ่นตัดตะกี้ยายจอยเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่มามึง นี่นี่ยายจอยเฮ็ดจังซี่ล่ะเนี่ย เนี่ยคันต้นใหญ่ๆเนี่ยจอยสิตัดแบบนี้เลย เนี่ยเห็นบ่ นี่ ยายจอยสิตัดแบบนี้แหละตะเกียบอันนี้เฮาก็แบกพี่น้องจ๋า นี่ ยายจอยเฮ็ดจังซี่ล่ะกับพ่อใหญ่ตะเกียบตั้งแต่แห้งมีเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่เห็นบ่ นี่ นี่ล่ะยายจอยไม่ไม่ยายจอยไม่เฮ็ดจังซี่ล่ะ ยามยายจ่อยบ่ได้ไปทำงานเนาะ นี่กับพ่อใหญ่นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ยก แต่กี้แห้งหลายเนาะ มึงแน่ตัวนี้แห้งบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย แห้งยายจ่อยเนาะนี่ นี่เพิ่นสิตัดไว้จังซี่ล่ะคันต้นใหญ่เพิ่นสิตัดแบบนี้เนาะ บัดยามนั้นมันก็เอาเพิ่นเอาอัน เนี่ยเนาะอันมีใจอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นก็สิเอาเหล็กเนาะเอาเหล็กสับในนี่เนาะเพิ่นตั้งขึ้นเนาะ บัดนี้เพิ่นเอาค้อนค้อนซ้อเนาะค้อนค้อนนั่นนั่นเฮาเนาะหำมานี่บ้านเพิ่นนั่นหำมา พาก็แตกปุ๊แตกปุ๊เลยเด้พี่น้องนี่เนี่ยเห็นบ่เฮาเจาะไว้หม้องนี้เนาะเอาเหล็กใส่ไว้หม้องนี้เนาะ เหล็กที่พา เอาก็แตกปุ๊แตกปุ๊ แตกง่ายง่ายนี่ถ้าเพิ่นเป็นจังซี่ นี่ล่ะพี่น้องจ๋า ยายจ่อยเฮ็ดอันนี้ล่ะตะเกีย เนี่ย ยายจ่อยพาอยู่สวนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ <laughs> รถอันส่งนักเด็กน้อยนักเรียนเพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นบอกจอดวันนี้ครูผู้หญิงเพิ่นลงมาหายายจ่อยเนาะ พ่อใหญ่ก็นอนเนาะพักเปลี่ยนกันไหมพี่น้องเปลี่ยนกันพา อันเปลี่ยนกันพาแล้วบัดนี้อัน อันครูผู้นั้นเพิ่นว่าเจ้ายังไงยังให้เมียเจ้าเฮ็ดว่าซั่นว่าเจ้าเป็นผู้ชายแท้เจ้านอนห่วงเมียเจ้าว่าซั่นเมียเจ้าผู้น้อยว่าซั่นว่า เออเพิ่นให้ให้พ่อใหญ่แหมเพิ่นเห็นยายจ่อยพาเนาะพาโดนใหญ่จังซี่ล่ะพี่น้องอืม เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดแบบนี้ไว้เลยล่ะเนี่ยเนี่ย บัดนี้ยายจ่อยก็ตั้งขึ้นเนาะตั้งขึ้นบัดนี้ยายจ่อยก็เอาเหล็กใส่นี่เนาะก็พาแตกปูแตกปูเนาะพาสองเที่ยตอนนี้ อันอันค้อนซ้อเพิ่นนั่นสองกิโลครึ่งสามกิโลพุ่นนี้พี่น้องจ้ะความหนักมันเนาะ พาลงเทียเดียว ก็ปุ๊เทียที่สองแตกกากโลดเด้เนี่ยนี่ละ ยายจ่อยเฮ็ดอันนี้ล่ะพี่น้องตะเกียตัวนี้เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องจ้ะ เศร้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ได้แล้วแห้งบ่ถึงแล้วจ้า <laughs> ต้นอันเนี้ยเพิ่นให้ตัดเป็นบางต้นต้นใดบ่ให้ตัดเพิ่นบ่ให้ตัดเด้อพี่น้องเพิ่นเขียนว่า นายว่าซั่นว่า คือไม่ให้ตัดเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ล่ะนี่นี่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดสั่นไว้ตัวนี้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยายจ่อยมาที่แรกยายจ่อยมาเฮ็ดจังซี่ล่ะนี่เห็นบ่ ตัดไว้จังซี่ตัดไว้แล้วก็พอเฮาพาแล้วเฮาก็มาวางไว้ข้างนำทางสิล่ะพี่น้องเนี่ย วางไว้นำข้างนำทาง บัดนี้เฮาก็จ้างรถไถนาเพิ่นมาขนพี่น้อง <laughs> นี่ยายจ่อยแบกมาเฮ็ดจังซี่ล่ะ แต่ว่าคันต้นน้อยๆจังซี่ยายจ่อยเฮ็ดเป็นเม็ดเนาะบ่เฮ็ดเป็นสันๆจังซี่คันต้นใหญ่ๆยายจ่อยสิเฮ็ดเม็ดหนึ่งผ่าครึ่ง เลื่อยครึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ เออนี่ นี่ บัดนี้ยามยามมันเพิ่นผู้อันเพิ่นอัน อันกรรมการหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็มาแทกให้เฮานะ เฮาก็เฮ็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนาะอืม นี่เห็นบ่อืม อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นครึ่งนี่ ครึ่งเม็ด อืม เฮ็ดเป็นครึ่งเม็ดครึ่งเม็ดครึ่งเม็ดนี่อืม อันนั้นสิล่ะเฮ็ดง่ายนี่แบกง่ายผ่าง่ายเฮ็ดแบบนี้ดีกว่า นี่ เนี่ยพี่น้องง่ายๆจ้ะ ง่ายๆสิก็ผ่าแตกง่ายเด้นี่ นี่เอาเพิ่นนอนไว้จังซี่เนาะ เอาเพิ่นนอนไว้จังซี่เห็นบ่บัดนี้เฮาเอาเหล็ก เอาเหล็กตีถ้าอันเหล็กตอกไว้ทางนี้เห็นบ่บัดนี้มันเฮาก็เฮาก็เอาค้อนซ้อตีบัดนี้พี่น้อง ตีปุ๊บมันก็แตกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แตกมาบัดนี้ถ้ามันบ่แตกเนาะ ถ้ามันบ่ทันฮอดพี่เนาะเฮาก็เอาเหล็กมาใส่หม้องเครื่องหม้องที่มันแตกไปพี่น้องหม้องที่มันแตกไปเฮาก็มาเสียบไว้เหล็กหม้องนี้เนาะ บัดเฮาก็เอาซ้อนผ้าล่ะพี่น้องเอาค้อนซ้อผ้าลงเนาะเอาค้อนตีลงมันก็แตกปัวแตกปัวเลยดินี่ แตกง่ายๆเด้พี่น้องเห็นไหมง่ายๆสินี่ นี่แหละมันเป็นจังซี่ล่ะผ้าง่ายเนี่ย สุดยอดเลยนี่นี่ นี่ นี่เดี๋ยวยายจ่อยบ่ย้านนี่กันผ้านี่พี่น้อง ผ้านี่ผ้าง่าย นี่ ตะกี้เฮ็ดจังซี่แหละพี่น้องจ๋าตัวนี้ใหญ่ก็เฮ็ดจังซี่ล่ะผ้าเม็ดจังซี่ล่ะผ้าเม็ดแล้วบัดนี้เฮาก็เอาเหล็กตอกนี่เนาะ เอาค้อนตีบัดนี้มันก็แตกเนาะคันมันบ่ทันได้ออกบ่เพราะว่ามันแตกมันฮอดนี่บ่ล่ะ เฮาก็เอาเหล็กมาใส่นี่เห็นบ่เลย บัดนี้เอาค้อนซ้อนำลงไปบัดนี้แตกออกไว้ว่าไงพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยนี่ล่ะอาชีพเก่ายายจ่อยที่พี่น้อง อาชีพคนตัดฟืน เปิดมาเบิ่งมึงแน่มาเนี่ยมีแต่ต้นใหญ่ๆโอ้ยเอาหมองนี่พ่อเลยนี่พี่น้องเอ้ย เนาะนัวดีเสือไอมันเนาะ พ่อเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มีแต่พาพาพา แต่ว่าอันนี้เพิ่นใส่เครื่องดอกพี่น้องเพิ่นเอาต้นนี้ใหญ่นี่ คือเพิ่นเอาเครื่องพาดอก เอาเครื่องอันเครื่องที่กับรถเนาะ รถอันรถรถไถมันจะมีเครื่องพาเนาะ เพิ่นตั้งขึ้นแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอารถ กดลงกดลงเลยนี่นี่เพิ่นเฮ็ดขายดอกนี่พี่น้องหมู่ใหญ่ๆจังซี่ นี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดขาย ขายฟืนเนาะค่ะเนาะ นี่แต่ว่าถ้าอัน ถ้าเพิ่นนั่นไทบ้านธรรมดาเฮ็ดใส่นี่เพิ่นสิบ่ต้นใหญ่ปานนี้ เพิ่นสิเอาต้นประมาณส่ำนี้นะพี่น้องเนี่ยเนี่ย ต้นส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกับต้นส่ำนั้นเนี่ย นี่ต้นที่แห้งเฮาแบกได้นะแต่ว่านี่ไงสิมีแต่เขาเฮ็ดขายน่ะใส่แห้งใส่เครื่องทุนแรงเบิดน่ะ นี่ นี่ละพี่น้องอาชีพเก่ายายจ่อย <laughs> ว่ามาอยู่เมืองนอกว่าได้เป็นมาดามบ่แม่นนี่พี่น้อง อืมมาขนฟืนพี่น้องมาเฮ็ดฟืนอืมคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้หนาว เอ้ยมึงไง อันนี้สองเม็ดเลยนี่เนาะสบายเม็ดได้นะ เอ้ย
Zwei, drei Meter.
อืมอันนี้เขาใส่รถดอกพี่น้องนี่ใส่เครื่องทุนแรง โอ้ยมันตัดหมดเด้อนี่ เอ้อมื้อนี้เพิ่นหยุดพี่น้องจ้ะ นี่มองได้เพิ่นสิตัดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นอันท่านั่นไว้ เพิ่นห้ามให้คนเข้ามา อืม โบ้ยสุดยอด
Ist da vorne.
อืมอืมบ่แม่นว่าบ่ดีเด้พี่น้องบ่แม่นว่านั่นเด้โอ้ยเขาให้ตัดบ่เลยตัวนี้ ให้ตัดสุดพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
Bis zu dem Roten.
นายแม่น
Bis dahin geht
เออเขาให้ตัดเบิดเลยนี่พี่น้องเอ้ยบริเวณนี่ตัดเบิดเลย เลือกตัดเอาเลยว่าซั่น
Bis zu dem Gelben.
เขาซื้อแล้วเนาะค่ะเนาะอืม เขาซื้อแล้วแต่ละเขตแต่ละเขตของผู้นั้นสีส้มของผู้นี้สีอันเขียว แต่ละเจ้าแต่ละเจ้าพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดขายแล้วค่ะเด้อ อันนี้เพิ่นเฮ็ดขายน่ะ เพิ่นเฮ็ดขายโดยเฉพาะเลย ผู้ใดมีรถไถผู้ใดมีรถตัดเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีคนพาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดขายได้พี่น้องจ๋าราคาดีจ่อยเดี๋ยวนี้ฟืน แพงอีกต่างหากแพงก็น้ำมันพี่น้องเอ้ยฟืนเนี่ยอืม น้ำมันเนี่ยคนเขาบ่ค่อยใส่แล้วอืม นี่ นี่ละพี่น้องแต่ก่อนยายจ่อยมาอยู่ใหม่เฮ็ดแบบนี้ละแต่ว่าบ่ได้ขนก้อนอันท่อนใหญ่จังซี่เนาะค่ะเนาะอืม นี่ละพี่น้องจ้าฝากไว้นำเด้อ นี่ละ ฝากอีกคลิปหนึ่ง คลิปพามาเดินป่ามาชมป่ามาเมืองเพิ่นตัดไม้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งหลายที่มาให้กำลังใจยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ